ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คนทั้งโลกต้องหยุดหายใจ และจดจำไปตลอดกาล นั่นก็คือภารกิจช่วยชีวิตทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน คือมันเป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ที่ใครๆ ก็มองว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดในรายงานของรัฐบาลไทยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงเรื่องราวนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากบ่ายวันเสาร์ธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเลยครับ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีมฟุตบอลเยาวชนที่ชื่อว่าหมูป่าอะคาเดมี่หลังจากซ้อมบอลกันเสร็จ ก็ชวนกันไปเที่ยวเล่นผจญภัยที่ถ้ำหลวง ซึ่งสำหรับเด็กๆแถวนั้นแล้วถ้ำหลวงก็เหมือนเอ่อสนามเด็กเล่นหลังบ้านดีๆนี่เอง คือคุ้นเคยกันดีมาก แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าความสนุกในวันนั้น มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่โลกต้องจารึกไว้เลย แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ จู่ๆพายุฝนมันก็เทลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย เปลี่ยนถ้ำที่เคยสงบให้กลายเป็นกับดักใต้น้ำไปในพริบตาเดียว ปิดทางออกทุกเส้นทาง ขังทั้ง สิบสาม ชีวิตไว้ในความมืดและความหนาวเหน็บ และคำถามที่ตามมาก็คือ เฮ้ยทำไมมันถึงยากขนาดนั้นทำไมภารกิจนี้ถึงต้องระดมสุดยอดฝีมือจากทั่วโลกตั้ง ยี่สิบสอง ประเทศมาช่วยกันขนาดนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ตอนที่พวกเขาหายเข้าไปในความมืดเนี่ยแหละครับ ในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกเนี่ย สถานการณ์มันเลวร้ายลงเร็วมากครับ จากตอนแรกที่เจอแค่จักรยานจอดทิ้งไว้ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อทีมกู้ภัยท้องถิ่นพยายามเข้าไปช่วย แต่ก็ต้องถอยกลับออกมา เพราะสู้กระแสน้ำที่มันแรงมากๆไม่ไหว จนกระทั่งต้องเรียกหน่วยซีล ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าเป็นหน่วยที่เก่งที่สุดของไทยแล้ว แต่ขนาดหน่วยซีลเองก็ยังต้องเจอกับอุปสรรคที่แบบ โอ้โห มันเหมือนกำแพงน้ำที่มืดสนิทและอันตรายเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดครับ พอทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่าการจะบุกเข้าไปในถ้ำตรงๆ เนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ภารกิจมันเลยต้องขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นครับ กลายเป็นการสู้กับธรรมชาติแบบรอบด้านเลยทีเดียว ทั้งบนฟ้าและใต้ดิน มันคือการสู้กัน สาม แนวรบเลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะครับ ข้างบนภูเขาเนี่ยก็มีทีมเดินเท้าเป็นร้อยๆ คนเลยนะ เดินปูพรมหากันเลย หาอะไร ก็หาปล่องที่มันอาจจะทะลุลงไปข้างในถ้ำได้ ส่วนตรงลำห้วย โอ้โห คนมาช่วยกันเพียบเลยครับ ทั้งอาสาทั้งวิศวกรช่วยกันเบี่ยงทางน้ำไม่ให้มันไหลลงไปเติมในถ้ำอีก แล้วในถ้ำแน่นอน ทีมนักดำน้ำก็ยังคงสู้กันต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้ครับ คือถ้าจะให้เห็นภาพความยิ่งใหญ่ของภารกิจนี้นะครับ เอาแค่เจ้าของพื้นที่ก่อนเลย กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยในทุกๆด้าน ถึง หกร้อยห้าสิบเจ็ด คนเลยทีเดียว แล้วไม่ใช่แค่ภาครัฐนะครับ ภาคเอกชนของไทยเราก็สุดยอดมาก อีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ องค์กรเลยนะ คือใครมีอะไรก็เอามาช่วยกันหมด ทั้งคน ทั้งของ ทั้งเสบียง เป็นภาพที่แสดงพลังของคนไทยได้ดีมากๆเลยครับ แต่ที่มันพีคที่สุดเลยก็คือน้ำใจจากทั่วโลกเนี่ยแหละครับ สุดยอดผู้เชี่ยวชาญจาก ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกนะคะ คือเขาทิ้งทุกอย่างเลย แล้วบินตรงมาที่นี่เลยเพื่อมาช่วยในภารกิจที่ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าจะจบยังไง มันทำให้เราเห็นเลยว่า เออ ไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหน สุดท้ายเราก็คือเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลตรงนี้กันหน่อยครับ นี่คือหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จที่สำคัญมากๆเลยนะ คือการจัดการน้ำครับ มีการสร้างฝายไปตั้ง หก แห่ง แล้วก็วางท่อยาวรวมกันพันกว่าเมตร นึกภาพง่ายๆก็คือเอาสนามฟุตบอล สิบ สนามมาต่อกัน เพื่ออะไร ก็เพื่อเบี่ยงน้ำไม่ให้มันไหลลงไปในถ้ำอีกไงครับ ซึ่งจุดนี้แหละคือหัวใจเลยที่ทำให้น้ำในถ้ำมันลดลงได้ แล้วในที่สุดครับ ท่ามกลางความมืดที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น แสงแห่งความหวังมันก็เริ่มส่องเข้ามา วันที่ สิบ ครับ สิบ วันที่ทุกคนรอคอยอย่างมีความหวัง ในที่สุด เสียงที่คนทั้งโลกรอฟังก็ดังขึ้น มาจากนักดำน้ำชาวอังกฤษสองคน เจอแล้วพวกเขายังมีชีวิตอยู่ โอ้โห วินาทีนั้นนี่ไม่ใช่แค่คนไทยนะ แต่คนทั้งโลกที่ตามข่าวอยู่คือเฮกันลั่น น้ำตาไหลกันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน ความดีใจมันอยู่ได้แป๊บเดียวจริง ๆ ครับ เพราะว่านี่มันแค่เริ่มต้นเอง ปัญหาที่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามากๆกำลังรออยู่คำถามคือ แล้วจะพาทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมายังไง คือเด็กๆอ่อนแรงกันมาก ส่วนใหญ่ว่ายน้ำก็ไม่เป็น แล้วต้องออกมาจากถ้ำที่จมน้ำลึกเข้าไปตั้ง สี่ กิโลเมตร ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกตอนนั้นคือส่ายหัวกันหมดเลยครับ บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วเรื่องน่าเศร้ามันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ ท่ามกลางการวางแผนที่เคร่งเครียด เราก็ต้องสูญเสียวีรบุรุษไปหนึ่งคน จ่าเอกสมานกุนัน หรือจ่าแซมที่เราเรียกกัน ท่านเสียชีวิตขณะที่กำลังลำเลียงถังออกซิเจนเข้าไปในถ้ำ การสูญเสียครั้งนี้มันเหมือนเป็นเครื่องตอกย้ำเลยว่า ภารกิจนี้มันอันตรายแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกัน การเสียสละของจ่าแซม ก็กลายเป็นพลังผลักดันที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่ทำให้ทุกคนบอกว่า ไม่ได้ เราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อจ่าแซม และจากนี้ไปครับ คือช่วงเวลาที่โลกต้องหยุดหายใจจริง ๆ เพื่อเฝ้าดูแผนการกู้ภัยที่อาจจะเรียกว่าเสี่ยงที่สุด ท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เพื่อเป้าหมายเดียว คือการพาทุกคนกลับบ้าน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า การดำน้ำในถ้ำเนี่ย มันไม่เหมือนกับการดำน้ำที่เราเห็นกันทั่วไปเลยนะครับ มันคนละเรื่องกันเลย ลองนึกภาพตามนะ มันคือการเข้าไปในที่ที่มืดสนิท มืดจนมองไม่เห็นมือตัวเอง ทางก็แคบมาก บางทีขยับตัวยังลำบาก แถมยังมีกระแสน้ำแรงๆ ที่พร้อมจะซัดเราไปได้ตลอดเวลา คือมันต้องใช้คนที่เชี่ยวชาญระดับโลกจริง ๆ เท่านั้นถึงจะทำได้ ทีนี้มาดูแผนการที่เขาใช้กัน คือแผนนี้เนี่ยทุกขั้นตอนมันคือการเดิมพันด้วยชีวิตเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่การให้ยาเพื่อให้น้องๆสงบไม่แพนิคตอนอยู่ใต้น้ำ อันนี้สำคัญสุดๆ แล้วก็สวมหน้ากากแบบพิเศษ จากนั้นก็จะมีนักดำน้ำประกบตัวต่อตัวเลย พาน้องออกมา แล้วมันก็ไม่ใช่การดำรวดเดียวนะคะ เขาใช้ระบบส่งต่อกันเป็นทอดๆ เหมือนวิ่งผลัดเลย แต่เป็นการวิ่งผลัดใต้น้ำ ทุกอย่างคือต้องเป๊ะ พลาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ปฏิบัติการครั้งประวัติศาสตร์นี้ใช้เวลาทั้งหมด สาม วันเต็มๆ ที่คนทั้งโลกลุ้นกันแบบนั่งไม่ติดเลย ทุกวินาทีคือการแข่งกับเวลา แข่งกับออกซิเจนในถ้ำที่มันน้อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ สิบ กรกฎาคม ข่าวดีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง หมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัยทุกคน เป็นอันว่าภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ มันสำเร็จลงแล้วครับ ทีนี้หลังจากที่ภารกิจจบลงด้วยดี เรื่องราวของถ้ำหลวงมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ แต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ของสถานที่แห่งนี้เลย คือจากเดิมที่เป็นแค่อุทยานเงียบๆที่คนท้องถิ่นรู้จักกัน ตอนนี้ถ้ำหลวงกลายเป็นอุทยานแห่งชาติที่ดังไประดับโลกไปแล้วครับ กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่คนจากทั่วโลกต้องมาดูให้เห็นกับตา เพื่อมาดูสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และก็ความร่วมมือของมนุษย์เรา มันมีหลายอย่างเลยที่เกิดขึ้นตามมานะครับ อย่างแรกเลยก็คือ อนุสรณ์สถานของจ่าแซม เพื่อให้เราไม่ลืมวีรบุรุษคนนี้ พื้นที่รอบๆ ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่หมด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือถ้ำหลวงมันได้กลายเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้พวกเราทุกคนรู้ว่า เออ ถ้าเราร่วมมือกันเสียสละเพื่อส่วนรวม อะไรที่มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นไปได้เสมอ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของถ้ำหลวงเนี่ย มันก็ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้พวกเราได้คิดต่อนะครับว่า ในวันที่เราเจอเรื่องที่มันมืดมนที่สุด สิ้นหวังที่สุด ถ้าเรายังเชื่อมั่นในกันและกัน ยังร่วมมือกัน แล้วก็ไม่ยอมแพ้ มันก็อาจจะไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้จริง ๆ ก็ได้ และนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้จากภารกิจครั้งนี้ครับ